สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุขนนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สององบาวสุขนะพี่น้องสองบาลาคนยินดีันการมื้อนี้น้องพี่น้องหลังจากมาเตสือของพี่น้องอ่าบาสุกะมาอยู่ที่บานหน้าด่านนะพี่น้องอ่าบาสุกิมาถ่ายให้เอฟซีเด้เบิง่งเนาะววาอ่าถ่ายอยากเอารถใหญ่ขามขนาดด้วยว่า ไปบ่านครับรถยนต์นะรถใหญ่เนาะปันใต้ไปเจอมารถยนต์รถยนต์ขามไปบ้านบมาซูขามได้บอเนาะเห็นเอฟซีทามแต่กข้าวตะกี้เนาะพี่น้องแมนขามได้เนาะพี่น้องบอลขามแมนยูตีบ้านหน้าด้านกับบ้านนอนแก้วเนาะพี่น้องเนาะห่างจากบ้านมาสุขนี่ประมาณ6กิโลนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันต้องขามหนาพ่ะนะนี่พราะไงพี่น้องตอนหน้านี่เป็นแม่น้ำเซโดนเนาะพี่น้องมันจะไหลไปตามนี้เนาะพี่น้อง ไปบ้านบาซุกคิวพุนบ้านบาซุกจะอยู่แบบนั้นนะพี่น้องอีกประมาณอ่าสี่กิโลเนี่ยไปบ้านบาซุกนี่ก็เป็นฝากของบ้านนาดานนะพี่น้องเป็นฝากเดียวกับบ้านนาคามน,นั่นแหละหนะพี่น้องเลยฝากเดียวกับเบื้องถนนเนาะส่วนไหนเป็นฝากบ้านบาซุกเนาะพี่น้องฝากเดียวกับบ้านบาซุกแต่ว่าเป็นบ้านดอนแก้วแล้วตัวนี้ครับพี่น้องบ้านดอนแก้วในขามเสือตัวนี้นะพี่น้องเนาะแดีวจะมีเพือครับส่ง รถใหญ่เนาะเกือบทุกสนิทเลยพี่น้องแล้วแต่น้ำหนักที่ผ่านที่ผ่านได้เมื่อนี้จะพามาขามนะพี่น้องให้ fc ได้หูเนาะเดยมันจะมีท่าขามอยู่นี่โ้โหทาอยอะไปพี่น้องเลยมีท่าขามค่าขามนี้เที่ยวหนึ่งต่อสามสิบพันกีโพี่น้องประมาณเจ็ดแปดสิบบาทนี่แหละ ยถ่าเหือเพิ่มมาเนาะนี่รหลดฮาลงมาแล้วบันนี่โอ้โหลดเมื่อบันเกิดตัวนี้โอ้ยาเพิ่มมาเตี้ยไปพี่นนองไป <c oughs> นเต็มรถเลยพี่น้องสบายดีพี่น้องเจ <laughs> <laughs> ้าคนเจ้าของนี่อรรถขาเมื่อนข้องละไอพี่ดอกเลยเด็กของครับพี่น้องที่เขาอันนี้มาเนาะเขาเอาของมาบัากบไรไหมฟ้าจนเต็มรถมีทั้งน้ำบักจับมีทั้งเบียร์มีทั้งของกินหลายอย่างพี่น้องเลยเต็มอันนี้ก็เต็มลังเลยบักใครบักใครมันเต็ม เดี๋ยวให้ดอนขึ้นหนอยหนะ่งัเป็นเอาเพือขึ้นไปก่อกจีทับไปเทียฟังนะเฮากับขึ้นไปพูนนะพี่น้องไขี่รถเมื่อบ้านเ่าอยู่กใกล้ๆหนึ่งหนบกับโบกลยบันไดต่ว่าทางมันจียากเนาะเอามาทางเบงองนี่บืนขึ้นนะพี่น้องลืมถ่ายลืมถ่ายจนบืนจนนับืนขึ้นนะ วิ่งทา้งถาดไอ้พี่น้องไปเดินทางไปบ้านเท่าเนาะพี่น้องเลยง่ายอยู่วะเจอกันบ่ง่ายเนาะบ่ง่ายไม่แต่ว่าซูจะมาเต็มอาหยาป่ะจังก็บ่ง่ายมันดินมันสุมมันจะง่ายแต่น้อยเดียวมันจะบ่ง่ายสำน่ะแต่ว่ามันจะมีขีดตมพันธุ์ทีพี่น้องเอ้ย่งพี่ฝนเนาะทั้งที่สองเนาะรถถังเนาะเนาะทั้งที่สองปีใหม่เนาะ เดินทางมาหอดบ้านตัางลางแหลวพี่น้องมีมเอรเต้ามอเตอรอยู่ก็จคดอกมีดอนี่นี่อยู่ฮะโอ้มีสไตร์เลยเออบ้านมีสไลยเออันแรงมาเร็งมอแรกนี่นี่อ้มีสไละเรรงมเรรกมะงมร็มะงมเร็นมองมรนนะเมเ็ะมเงมร บาสุกเดนอพี่น้องเนาะปกินเบียร์้เนยกินเบียร์ะเพื่อนหนเพื่อนหนเม่แรกวันเกันเเพื่อนเกย์มเนี่เออวนเกซสตีไว้ไหมเนี่ยมกินเบียร์เื่ออพี่น้องเพื่อนบบาสุกนา ขี่รถญ่มาะวะดูหัวอดยิ้มเปย์เปรยรถไสนี่รถไสนี่ข้าสิวะเหงอนวมาเตยน้ำเด้าเฮ้น่ยเดี่ยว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 ขาเพื่อนเท่าอือพี่น้องเลยคอยได้ตังหัวขาเจอได้ลงเลยดูลงเไปใครหัวนี่ ตลอดมาบ้านู้เจียนถามว่าถามว่าอยากเฮ็ดง่ายพี่น้องมึงเนี่ยอยากง่ายเนาะคนบอกอยากแบกของถาบเสกพูดว่ะของมันหลายลายพี่น้องเอ้ยหลายน้ำสุราพี่น้องเอ้ยเคือน้ำชุ่ยละอะไรนี่แหลตอนฮาบเดชแข็งมาลายคนจักได้อี๋หอนบ้าน น้องน้าได้ม yeah. ี่ไม่เอกนะฮะที่ไม่อกอันะดินประยดินาแล้วแล้วาไได้อยู่กนเลได้อยู่ีอเท่นเี๋ยวถึงบ้านแล้วขับรถมาขับรถใหญ่มาเหยืเอ เื่อน,นเ่าได้พอไม่พ่นอ้องเลยอบานลังสีเขียวขเขาแล้วเจอ,อที่นี่แล้วน,น,นั่จังสีคนง่ายเอ๊ะห่ดแล้วอ๋อฮัลโหล ไล่ไปนี่แหละหู้ไข่บอลลูดบุ้งหามาของเด้อมาของเด้อเพชรตะว่นทางนะฮะปลาจิตต้งจกไข่หวานเมื่อไงไงเจอบด้วยมาแดงผ้าหนุม่มขิงไปดินสะใดเด้วอวายมากันนี่อะไร มาคือเหสิสเติอาหยเดียว่าบาร์บีคิวนีมาเล่นโอ้ยพีใหม่มาแต่เพิ่งแล้วบอไนี่เพิ่งแล้วพี่ใหม่เป็นฝากคลองมานำบบสุกเจ้าหม่เอามาน้มฝอยเห็นมันกระหึ่ม

ชุดเอาไดีก่อนอนไมีไว้อนไมดี๋ยวพาลงสตอที่ที่คนสิมาลายหมอนี่คนเขาสิมาลายเขาเห็นคนกินบรดอืดเด้อะใช่บังเพิถสายสีเง่อเบียร์น่อบานสียข่าอุบานเอาอเทิงหัวไป หอแล้วไเนสิบอกมเยมา่เืบียร์เบิรเป็นทรายเด้อเป็นหลานปลายสองหลานัักหลานปลายเบิร์หลานปลายสื่อเบียร์สื้อคองอีกโอ้ที่บ้านก็รกินเลยจ้กินขอดกินสิเป็นเนาะ เช้าชานากินรมือนตายนะปลานีประหัดหาดีดีก็สื่อร้ายกับคนหุ่นจักร้ายแน่เนาะพี่น้องเป็นยูทูบเบอร์ขนาแบบใชกับหุ่นจักเนาะยบอี่น้องจักมู่ว่าสุกมูว่าน้อยมู่วารอนรับหันบารอนบ่ดดิเอิ้นบ่ได้ออกพกกีบอาวนบ้านว่าสุกบาน้อยเนาะเห็นอะไรสักจะบอได้ออกพกกีบจะซ้อนมู่จะมากินเทนัง อ,อะร <c oughs> ป้าพี่นอ้องเบียตัวนี้เบียเลานี่แซนแซนเท่าไรบ้างแนแนีแสนิบปแปดเนาะตัวนี้แซนสามสิบตัวนี้ให้นิกเกิสื่อแก๊สนึงเนาะไว้ให้แบบมูแบบมูพิเศษน่เนาะให้เ่นกิน <c oughs> เบียให้โซ่ด้วตัวนี้เพราะว่ามัน เป็นมาให้โซดออกมันแพงเนาะพี่น้องเนี่ก็มันจะจะรสชาติดีเตยบ่อดีจังเลยตัวนี้เป็นเบียร์ลาวเนาะพี่น้องเบียร์ลาวตัวนี้เป็นเบียร์ไสงอนเบียร์เวียดตัวนี้ไฮานิกเกนต่างประเทศเตยบ่อด้วยประเทศไทยอย่างกับบอแต่กาเบียร์ลาวเป็นอันนี้นะพี่น้องเป็นร่างนะสองสี่อ้าวเอออันนี้เป็นหอยนั่งล้ม น้อยนั่งล yeah, ้มเฮ้ยเหินดาสิบ um like ้ากินนี่แก่เบิ่งมั้งฮะคอยแก้โดดแ๋ยวว่ามันบาดมือจแตเด้อบางมันบาดมั้วผู้หนึงบอกแกผู้หนึงบอกคอยแกไปล้างก็ไปล้างเขามากินอยู่นี่แหละกินนี่แหละกินน้ำกันกินได้เปิดคล้องมาเพิ่งฮะอันนี้เป็นคล้องกินพี่น้องปีเป็ดเนาะสื่อมาเอก่านก็ว่า ของปีใหม่พี่ใหม่จะไปจะเห็นคล้องคอยบ่มันมีคล้องคอยบ่เอาปายผางมาจะคือนบ่บ่คอยเพาไปจักเขาไจักว่มีคนฝังมาอะมีคนางเขาสิบบ่ยืได้บุ่กแล้วก็บ่บแ่นบ่โอ้เข้าใจกระเบะเอาละเสด้ยเดย โว่าฝากคล้องมาอันนั้นอยู่ค้นสรงพี่น่องค้นสรงเพิ่นบอกว่ามีคลองบาสุกเนาะเปน่อนาจะเป็นเอฟซีที่เพิ่นฝากมาเนาะีพี่ใหมไกหปีใหม่ก็มาเหมือนว่าขำน้ำบเพ่อนเขาเนาะแน่ไหพอซือมะ ใช้บอบีคลองจับเวนของข่อยบอลตัวนั้นฮะอะไรอันใดเดี๋ยวอันนั้นมาของข่อยหมูปีใหม่มาอะไรบอปีใหม่ข่อยบอไมหมูอืมใช่บอไมหมูนี่ก็ออพี่น้องเอฟซีพยอยากมาเล่นปีใหม่เนาะบอไมหมูมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาขามคล้องขามโค้งมาเด้อพี่น้องทางไทยก็ได้ดีมากตัวนี้ของ้าบนี่อืมของฝากแต่ฟังใสอุ้ยสายปานสบายดี สายปานสวัสดีเดวสวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุงเออโอ้เมื่อยเด้พี่น้องเลยเบิดมือเบิดเต้นขับอเดี๋ยวห้อยนั่งร่มแม่เกินมาบ่เคยเห็นนัง ก็แนวมันหอยอน,นี้มันอยู่ในหินเออมันอยู่ในหินหอยอันนี้ฮะ, <c oughs> ฮะเห็นว่านี่มันติดอยู่ในหินนะฮะ <c oughs> เออเดยเ่นงฮะได้เหดเดี๋ยวเราจะมาะเห็ดกินนะพี่น้องพราดิเ้่น้อง <c oughs> ปลาลูกผึ้งบาซุกซื่อมาซิโลน่าจะได้กินอยู่คนสองสามอันนะมันหนักน้ำอันนั้นมัน

ของมาแต่เฮงนะบัจังนะพี่อันนันพี่อ่อนอุมานะเร้มักฝากมาแต่ว่าเราบอก่บอกเดี๋ยวบัดนันจังสิไปเอาเนาะพี่น้องของแม่นบอกเหตุใดลระบ่ดีใจล่ะไปไปพี่น้อง อ่าคลิปนี้เขาก็ชื่อว่าเพื่อนสมนีเนาะพี่น้องเราโมขอบใจขอบคุณในหลายที่เขับมาทำซ่มคลิปนี้เนาะเดี๋ยวผมเขาขอเตรียมของก่อนจนมาซุกลับไอศสิไปอันนี้พี่น้องไปเบิ่งข้าวเจ้าเาห็ดงัวเห็ดสีนเนาะเวลาข้าวแล้วก่อนนะมาจจกพี่น้องมืออื่นมวนกันเนาะพี่น้องบ๊อบบี้มูจะมาหลายบ่ออื่นข่อยเนี่ยเด้อมูจต่ก็มูไข่อยกันเรียบกันเหมือนสบาย <laughs> À bye bye nè, nóng lần khiến bye bye nè. Bye bye.